สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้ว เราจะเรามาอัปเดตว่าเราทำรถไปถึงไหนแล้ว เราจะพาไปดูกันนะคะว่า เขาทำไปถึงไหนกันแล้ว นี่นะคะ ทำภายนอก คนมาดู รถ กำลัง กำลังซ่อม
นี่มันแค่อาการล้อหมดตั้งอาการ
กำลัง ซ่อมบำรุง
ซองหลวมแข็ง ถ้าซองถ้าล้อแข็งได้เมื่อไหร่นะลูก roller จะเป็นร่องแล้วก็พวกนี้จะเป็นข้อเป็นร่องเลย
เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ เขาทำอะไรกัน
เป็นแอ่งกระทะหมดเลย จะแกว่ง
<coughs> พวกนี้มันมันจะกินข้างนอกมากกว่า มันจะล่มมันจะล่มข้างนอก
นั่นเลย ถ้า รถซองแน่นจริงแต่เบียดฝั่งเดียวนั่นเออโอเค แต่นี่ มันจะดูลูก roller ไอ้ดูโซ่ไงมันจะแกว่งซ้ายขวาอะไรจะกินทั้งนอกข้างใน เดี๋ยวจะเป็นคลื่น นี่เราคืออาการซองซองซองหลวมล้อแกว่งถ้าล้อถ้าล้อแกว่งได้ยังไงก็นั่นเลยเดี๋ยว เป็นคลื่นเลยแหละ
จกอะไรจ๊ะ
จบหารู
ช่าง ช่างศักดิ์ประจวบกับช่าง ช่างยา ช่างยา เออ
ด้านข้างเมน
เออ ทีมงานข้างเมน
อยู่ข้างเมนถ้าสิบสี่วันว่าผ่านเนี่ย
อืม
สิบห้าวันแบบเต็มเปี้ยเลยวิซีเลย
อันนี้
วันนี้มัน
ช่าง ช่าง ช่าง
เป็นใส่น้ำมันปิดรู
ช่าง มานี่
เชื่อมปิดเลย
มาชี้ก่อน เรา เราทำอะไรกันครับ อันนี้
จะทำช่วงล่างสีช่วงล่างครับผม
อันนี้ ทำอะไรไปแล้วคะ
ขัดไปแล้วครับ
ขาดแล้วเหลืออะไรคะ
เหลือพ่นสีครับ
มันเน่ามันเน่าบอก
สีซื้อมาแล้วครับ
มัน มันเป็นยังไงคะอาการ อาการเป็นยังไงคะ
มันขี้เหร่มันไม่สวยเลยพ่นใหม่
แล้วโซ่ไปไหนล่ะคะ โซ่อะ
โซ่อยู่พี่
โซ่เป็นไรคะ
โซ่ไม่เป็นไรครับ
แล้ว แล้วคันนี้นะคะ เป็นไรคะ คันนี้
ตอนนี้ไปใส่บูทใหม่ไปใส่ประกับครับ
ประกับมันเป็นอะไร
ประกับมันไม่มี
มันไม่สบาย
ใช่
นี่มาอัปเดต
นี่ก็พันเกลียวใหม่
อันนี้ อันนี้จะพันเกลียวใหม่อีก โดยช่างยา
พันเกลียวใหม่
นี้เราจะมาอัปเดตอาการ มันเป็นยังไงไม่รู้
เกียร์นี้ตัดออกนี่ ตัดเกียร์ออกให้หมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องบักแปดแสนด้วยนะคะ
ตัดเลย